ผังเลขเด็ดงวดวันที่ สิบหก สิงหาคม ให้เลขเด่น เจ็ด สี่ หนึ่ง ศูนย์ เลขชุดสองตัว เจ็ด สอง เจ็ด สาม เจ็ด ห้า เจ็ด หก เจ็ด แปด เจ็ด เก้า หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า สี่ สอง สี่ สาม สี่ ห้า สี่ หก สี่ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า ขุนพันนำโชคงวดวันที่ สิบหก สิงหาคม ให้เลขเด่น หนึ่ง สอง สาม แปด เก้า เลขชุดสองตัว หนึ่ง สอง หนึ่ง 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 หก หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า สาม สอง สาม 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 หก สาม เจ็ด สาม แปด สาม เก้า เลขชุดสามตัว สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง หก สาม หนึ่ง เจ็ด สาม หนึ่ง แปด เก้า หนึ่ง สอง เก้า หนึ่ง หก เก้า หนึ่ง เจ็ด เก้า หนึ่ง แปด ในงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมเลขเด่นหนึ่งเข้าหลักหน่วยบน หก เข้าหลักหน่วยล่าง นิตยสารเก่งจริงงวดวันที่ สิบหก สิงหาคม ให้เลขเด่น เก้า สี่ เลขชุดสองตัว เก้า สาม เก้า ห้า เก้า เก้า สี่ สาม สี่ ห้า สี่ เก้า ชุดสามตัว เก้า หก สี่ เก้า แปด สี่